ไปดูที่จังหวัดสระบุรีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปร้องเรียนนะคะว่าเขาไปเจอหลอดเจาะเลือดอะค่ะคล้ายๆกับว่าจะนำส่งตรวจนำส่งแลบแต่มันไม่ได้อยู่ในห้องแลบค่ะมันมาตกอยู่ที่พื้นแล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยเขาเกรงว่าขยะปนเปื้อนติดเชื้อแบบนี้จะเกิดอันตรายแล้วไม่ได้ตกอยู่แท่งเดียว
ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรคะ เลือดหรือเปล่า
ตกอยู่หลายแท่งเหมือน กันแล้วยังแปะชื่อของคนป่วยอยู่เลย
Oh my god Thailand นี่คือเราเจอสิ่งนี้ข้างถนนค่ะทุกคนคิดว่ามันคืออะไรคะเลือดหรือเปล่า Oh my god Thailand นี่คือเราเจอสิ่งนี้ข้างถนนค่ะทุกคนคิดว่ามันคืออะไรคะเลือดหรือเปล่า Oh my god Thailand นี่คือเราเจอสิ่งนี้ข้างถนนค่ะทุกคนคิดว่ามันคืออะไรคะ
โอ้ my god Thailand ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรคะ
It's amazing
เราคือเราเจอหลอดเลือดหลกตกอยู่ที่ถนนค่ะ
<laughs> โอ้
พูดตื่นเต้นมากเลยอะคนเจอ
ใช่ เขาเกิดความกังวลนะคะจุดที่เจอเนี่ยคือข้างๆกับบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งแถวๆอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเช้านี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูแล้วนะคะคุณผู้ชมทีนี้ตอนที่เขาไปเจอเนี่ยตอนนั้นน่ะมันมีสี่แท่งถูกไหมคะแต่ว่าเทศบาลน่ะมาเก็บไปแล้วแต่เหมือนเก็บไปไม่หมดลองดูภาพล่าสุดเอาทางซ้ายขึ้นมาก่อนมันยังตกอยู่เลยค่ะ
อืม
อืม
เก็บไปแล้วก็เก็บไปไม่หมดแล้วช่วงนี้ฝนตกน้ำเฉอะแฉะเขาเกรงว่าอ้าวแล้วมันจะปนเปื้อนไหมอ่ะมันจะกลายเป็นขยะติดเชื้อตามมาไหมแล้วบางหลอดมันแตกออกด้วยส่วนคนถ่ายคลิปค่ะคือคุณดารุณรัตน์เที่ยงเจริญอายุ
อื้อฮือ
ยี่สิบเอ็ด ปีบอกว่าเธอเจอวันที่ ยี่สิบหก เธอมาส่งของที่บริษัทขนส่งแล้วตอนขากลับเธอบอกว่าเธอเห็นแท่งหลอดเนี่ยตกอยู่ที่พื้นประมาณสี่หลอดเอ๊ะอะไรนะพอลองมองเข้าไปใกล้ๆอุ้ยมันคือหลอดที่เอาไว้เจาะเลือดส่งห้องแลบอะค่ะเธอเห็นแบบนั้นเธอไม่กล้าจับนะคะเธอกลัวว่าจะติดเชื้อแต่ก็ใช้กล้องเนี่ยซูมเข้าไปถามพนักงานพนักงานบอกว่าเห็นมันหล่นอยู่หลายวันแล้วนะพอฝนตกเนี่ยชื่อที่แปะอยู่ตรงบริเวณหลอดเนี่ยมันก็เลือนลางไปก็เลยไม่รู้ว่ามา
อืม
ของใคร
จากแลบไหนมาจากโรงพยาบาลไหนทีนี้พอโพสต์คลิปลงไปในโลกออนไลน์มีคนแนะนำว่าเอาอย่างนี้ไหมลองติดต่อสาธารณสุขจังหวัดหรือไม่ก็ติดต่อโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้แนะนำวิธีการกำจัดอย่างถูกต้องพอโทรไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่าเอาเดี๋ยวประสานทางเทศบาลให้นะให้ทางเทศบาลไปเก็บเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด เธอมาดูเก็บไปค่ะแต่ว่าเก็บไปไม่หมดมันยังหล่นอยู่เลยหลอดนึงเธอไม่รู้ว่าเป็นของใครมาจากไหนแต่เธอเกรงว่ามันจะเกิดอันตรายกลายเป็นขยะติดเชื้อตามมาทีนี้เพื่อความชัดเจนนะคะเราสอบถามไปยังรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพุทธบาทนายแพทย์วิโรจน์วานิชเจริญพรเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดในบริเวณนั้นเบื้องต้นท่านทราบเรื่องแล้วท่านบอกว่ามันไม่น่าจะใช่หลอดของโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลมีห้องแลบถ้าเขาเจาะและส่งตรวจกระบวนการที่เกิดขึ้นมันจะอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลหลอดเลือดเนี่ยมันจะไม่ถูกขนย้ายออกไปข้างนอกแต่ทีนี้พอทราบเรื่องแบบนี้ทางโรงพยาบาลก็เลยประสานไปยังเทศบาลให้เพราะว่าเทศบาลเนี่ยเขาก็รู้วิธีการเก็บขยะติดเชื้อไปกำจัดอย่างถูกต้องก็เลยประสานให้แต่ว่าตอนที่เก็บออกไปเนี่ยก็อาจจะเก็บไปไม่หมดจริงๆมันก็เลยตกหล่นอยู่พื้นที่ด้านนอกเบื้องต้นก็ต้องประสานเทศบาลอีกรอบนึงนะคะให้นำขยะอันนี้ไปกำจัดอย่างถูกวิธีค่ะ
อืม อืม โอ้แต่ลองคิดถึงว่าถ้ายังเกลื่อนถนนแบบนี้แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรมาวิ่งทับเนี่ยโอ้โหเลือด
อืม
ค่ะ
กระจายเลยอะ
อื
แล้วมันเป็น
เลือดตัวอย่าง
คือมันคือติดเชื้อหรือเปล่าอืม
ไม่รู้ว่า ติดเชื้อไหมของใครมาจากไหนก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.